เปิดลำโพงให้ดังเร่งเสียงหูฟังให้สุดแล้วตะโกนพร้อมกันว่า Hard Boy หากคุณเป็นแฟนเพลงเฮฟวี่และอยากโยกหัวแบบมันสุดๆ ครั้งนี้ Hard Boy จะชวนทุกคนชูมือขึ้นแล้วกระโดดไปพร้อมๆกันในซิงเกิลใหม่ ของพวกเขากับเพลง Hard Boy ที่มีชื่อเดียวกันกับชื่อวงโดยสมาชิกทั้ง 4 คนได้แก่พีพีรพัฒน์ผู้พัฒน์ร้องนำ ฟลุกสุภกรกรินชัย กีตาร์ภูภูพฤกษ์ไพบูลย์คีย์บอร์ด และเล้งธนทเนศจินดารัตน์กลอง จากค่ายเจเนอร์แลบกับการสะท้อนตัวตนและบอกกล่าวให้รู้ว่านี่คือเพลงของพวกเราซึ่ง คำว่าพวกเราในที่นี้หมายถึง ชาวร็อก ทุกคนที่ชื่นชอบดนตรีสไตล์นี้แถมยังจัดเต็มไปด้วยความมันและพลังที่สามารถปลุกใจให้ทุกคนลุกขึ้นเต้นได้ โดยเนื้อหาของเพลงเป็นการบอกเล่าให้เห็นการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์รวมถึงจิตวิญญาณที่ใส่สุดในแบบร็อกแอนด์โรลทำให้เพลงนี้มีความสนุกและความมันในแบบที่ทุกคนโหยหา ซึ่งวงเลือกที่จะนำเสนอออกมาตรงๆให้เห็นภาพมากขึ้นผ่านมิวสิกวิดีโอเล่าเรื่องราวของกลุ่มเพื่อนที่ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในคืนปาร์ตี้พร้อมใส่ความบ้าคลั่งกันแบบไม่ยั้งเน้นถึงการใช้ชีวิตให้มีสไตล์ในแบบฉบับที่เราเป็น โดยไม่ต้องแคร์ความคิดเห็นของคนอื่นด้วยเสียงตะโกนที่บอกว่า Hard Boy เป็นเหมือนการเรียกรวมพลให้ทุกคนมาร่วมกันสนุกและยกระดับบรรยากาศของปาร์ตี้ให้มีชีวิตชีวา Hard Boy ยังคงตั้งใจที่จะสร้างสรรค์ผลงานที่เข้าถึงใจแฟนเพลง พร้อมกับแสดงให้เห็นว่าดนตรีร็อกยังคงมีชีวิตชีวาและสามารถนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกสนานได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด โดยพวกเขาหวังว่าซิงเกิลนี้จะเป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่แฟนๆ จะต้องร้องตามและยกมือขึ้นอย่างแน่นอน จงชูมือขึ้นโยกหัวแล้วตะโกนคำว่า Hard Boy ไปพร้อมๆกัน และรับชม MV Hard Boy Hard Boy ได้แล้ววันนี้ที่ https://youtube.be/9mhfdc8ms รวมถึงฟังเพลงของวง Hard Boy แบบออนไลน์ได้บนสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์ม เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Hard Boy เครื่องหมายสี่เหลี่ยม J n e l a b เครื่องหมายสี่เหลี่ยม GMM Music ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ Hard Boy บวก Facebook www.facebook.com/hardboy บวก YouTube www.youtube.com/hardboyofficial บวก Instagram www.instagram.com/hard.boy.official